ผมทำงานมายี่สิบกว่าปี ทำงานเก็บเงินทำงานเก็บเงิน จนมีเงินมาซื้อที่ ร้อยแปดสิบไร่ เป็นที่แปลงเดียวติดหลังบ้านผมติดภูเขา มีคนมาขอซื้อร้อยแปดสิบล้าน ผมไม่ให้ผมไม่ยอมขาย เขาบอกก็จะให้สองร้อยล้าน ขอภูเขาลูกนั้นด้วย ผมให้ไม่ได้จริงๆครับผมขายไม่ได้จริงๆที่ผมร้อยแปดสิบไร่ จะขอภูเขาให้เป็นสองร้อยไร่จะให้ห้าร้อยล้านหนึ่งพันล้านห้าพันล้านผมก็ขายให้ไม่ได้ครับ ผมให้ไม่ได้จริงๆครับภูเขา ฝากไปคิดดูใหม่นะครับถ้าจะซื้อที่ คุณจะมีเงินมากมายมหาศาลห้าพันล้านผมก็ให้คุณไม่ได้ครับ ภูเขาลูกนี้ เข้าใจนะครับ พวกภูเขาลูกนี้ไม่ใช่ของผมครับ